สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mini World Block เปล่าวะ เออ ใช่ เกมเนี้ยผมก็ไม่ได้เล่นมานานละแบบนานมาก นานที่เหี้ย ว่าลืมไปหมดแล้วว่า เกมนี้มันเล่นยังไง ผมก็จำพื้นฐานได้อยู่ ผมไม่ได้เล่นนานมาก อันนี้ผมเล่นคนเดียวนะ ไม่ได้เล่นกับเพื่อน ผมเล่นคนเดียว เฮ้ย มีแร่แถวนี้ด้วยวะ อ่า อันนี้ใช้คราฟเตียง หนึ่งไฟล์ โอเค เฮ้ย อะไรวะ เราอุตส่าห์เก็บ เราต้องเก็บหินให้มากที่สุด เก็บหินก่อน เพื่อทำอุปกรณ์หน่อย อันนี้ อันนี้ผมมาเล่นคนเดียว ไม่มีเพื่อนมาด้วย ไม่รู้มันจะอ่อนหรือเปล่านะ เฮ้ย เห็ด น้องเห็ด น้อง อยากใช้ชีวิตคนเดียว จุดเกิดเราอยู่นะ หิวเว้ย หิวเว้ย เราสร้างบ้านตรงไหนดี ใกล้ๆจุดเกิดเปล่า แบบตายแล้วเกิดอะไรอย่างเงี้ย เริ่มชำนาญ ครับก่อน เอาอันนี้มา เขาเรียกว่า ผักอัก เนี่ย เห็นแร่ตรงไหนวะ ตรงนี้ อันนี้ ทองแดงวะ ทองแดงวะ อลูมิเนียม โอ้โห โคตรเยอะเลย เฮ้ย ตรงนี้พอสร้างบ้านได้นะ ต้องเคลียร์ก้อนหินออกว่ะ ผมจะสร้างบ้านแบบใกล้ๆแบบไม่ไกลจุดเกิดอะไรอย่างเงี้ย ไกลก็ขี้เกียจเดิน หันหน้าไปทางไหนดี แร่แก้ว ว้าว ทองแดงอลูมิเนียม ติดอ่าง หรือถ้าสร้างบ้านแถวทะเลทรายดีทุกคน สร้างบ้านแถวไหนอะ แถวไหนดีแถวไหนดีแถวไหนดี หินหินหิน แวะขุดก่อนแป๊บ แวะขุดก่อนแป๊บนึงนะ ขุดก่อน ขุดก่อน ขุด ขุดไป เฮ้ย ทรายนี่ เดี๋ยวแม่งขุดที่หลังแล้วกัน เฮ้ย จะมืดแล้วอ่ะ อยู่ไหนดีอ่ะ สร้างบ้านริมทะเลทรายไหมทุกคน ริมทะเลทรายไหมอ่ะ โอเค หาบ้านก่อนแล้วกัน ตรงนี้แม่งเลยอ่ะ กระต๊อบกระเจ็บ เอาดิ แถวไหนดี แถวที่ผมขุดอยู่นะ นี่ แถวนี้ แถวนี้ โอเค เราจะเป็นเด็กติดถ้ำก่อน ประเด็นก็คือ ผมจะดูในถ้ำแหละ ที่ข้างบนมัน ไม่ปลอดภัยสำหรับผม ผมจะดูในถ้ำเป็นคนเดียว อันนี้บ้านชั่วคราว บ้านชั่วคราว ไอ้น้องอย่าลืมว่าบ้านชั่วคราว ไม่มีใครลงมาใช่ไหมครับแป๊บ โต๊ะครับอะไรวะ เนี่ย มัน โอ้ เชือก ไอชิบหายแล้ว ไม่นะ ครับก่อน ครับก่อน ไอ้สติ๊กก็แบบ มีอีก โอ้ เจริญพรว่ะ เฮ้ย มันจะขุดช้าลำบากนิดนึง กูว่าไม่ค่อยลำบาก ลำบากเหี้ยๆ โอเค อ๋อ ดูวัชพืช วัชพืช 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 ได้หนึ่งอะ วัชพืชเอามือ เอ้ย เร็วเร็วเว้ย เร็ว อะไรช่า อยู่เข้าบ้านเข้าบ้าน บ้านรูหนูของเรา จะได้ดูยิ่งขึ้น เพราะกูขยายบ้านก่อน ราชาโบ โอ้โห โคตรยากอยู่เลยทุกคน น่าอยู่เกิน โคตรน่าอยู่เลย มืดขออภัยด้วย โอเค กูไม่ต้องการตรงนี้ โอเค ปักไปเลยหนึ่งอัน วัดเซ ได้อันเดียวเองวะ วัชพืชอะไอ้เหี้ย หาแทบตาย ก่อน โอเค บักเธอ บักเธอ ว่า เชือกมันต้องใช้2อันมาวัชพืช เหี้ย เก็บได้แค่อันเดียว กูก็ลืม เอาอันนี้ก่อนเลย เด็ดหิมะเป็นก้อน เป็นก้อนว่ะ โอเค กี่นาทีอะเดี๋ยวแบบ เอ้ยอยากฟังดิ โอ้โห9 นาทีว่ะเพื่อน เรา ขุดยังไงต่อขุดตรงไปหรือลงไปดีวะ ขุดด้านข้างดี ขุดลงไปก็จบ อันนี้บ้านชั่วคราวบ้านชั่วคราว EP แรกขออยู่ชั่วคราวก่อน ย้ำว่าบ้านชั่วคราวนะไอเวน ไม่ใช่บ้านจริงๆจังๆ บ้านมันชั่วคราวนะ ถ้ามีโอกาสผมก็จะชวนเพื่อน มาเล่นด้วยถ้ามีโอกาสจริงๆนะ ไหนวะ ผมต้องใช้สูตรหาถ้ำก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหแม่งมืด เฮ้ย เห็นว่าเย็ดเย็ดเอาว่ะเย็ด เอาเรื่องเลยสูตรนี้ใช้ได้ ข้างล่างข้างล่าง กดดิ่งลงไป เฮ้ยเสียงมันเสียงมัน เฮ้ยเสียงน้ำเสียงน้ำ ผมว่ามันอยู่ใกล้ๆนะ แป๊บแป๊บแป๊บ ขาไปนี่ก่อน เอ้ย เหี้ยเผื่อคราฟสองอันไอ้สัส ไม้ ไม้ยังอยู่ แต่สติ๊กกูหาย ปักไว้ให้หนึ่งอัน ดูแถวนี้นะ ผมสัมผัสได้ มันอยู่แถวไหนวะ ดูทีดิ เอ้ย ถ่าน จะบอกเลยว่าเจอถ่านเจอถ้ำอ่ะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ปึ๊บ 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 ไหนวะถ้ำอ่ะ โอ้ โอ้โห โอ้โห อ๋อ มันอยู่ข้างล่างนี้ โอ้ มัน ไม่ค่อยลึกเลย แม่งมีทองแดงให้กูด้วย 1ก้อน เฮ้ย 4ก้อน 4ก้อน เก็บถ่านไป มัน เหมือนเล่น Minecraft ธรรมดา แต่ว่า มันมีหลายโต๊ะค้าไป ทำทางขึ้นดีๆก่อน ไว้หลบหนี เอาโชเวลกู ง่ายๆทำเหมืองใต้บ้าน หาเหมืองครับ หาเหมือง ลงถ้ำวันแรก วันแรกก็ลงถ้ำนะไอเวน ไม่จะซ้าไปไหนมาเฮ้ย มากัน ถึงแล้ว ถึงแล้ว เนี่ยเสียงน้ำ ผมต้องทำทางให้ดีๆอ่ะ หรือผมขุดไปทางนี้ดิ ทำทางก่อน ทางดีๆก่อน ถ่านไว้ตัวข้างล่าง กลัวไปหนึ่งก็คือกลัวมอนสเตอร์ แป๊บแป๊บ แป๊บ เราคราฟอะไรได้บ้างตอนนี้ เอาไปได้สักอันนึง อ่ะ ไฟมาก่อนก็ได้หนึ่งอัน ต่อไฟ เอ้ย พิกแอคกูจะพังแล้ว เผาก่อน มา ครับ กล่องไม้เหมือนเดิม กล่องมันครับยังไงวะ กล่องไก่ เอา pickaxe ก่อน ประโยชน์แล้วหมดประโยชน์แล้วเพื่อน เอาไก่ห้าดาวเรามา โอเค เอา pickaxe มาด้วย โอเค จะเอาไม้มา แบบนี้เลย ขนมปัง ว้าว ไม่กอด เอ้ย เอ้ย ถ้า3อันโอเค very good ทำการแป๊บ ลืมดูไปว่ามันหิว นั่นแน่ ไม่เอานะ กูขุดเหมืองดูมี อย่านะไอ้สัส ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางนี้ดีกว่า ปิดน้ำด้วย ปิด กูจะปิดน้ำ ไปทางนี้ใช่ไหม เฮ้ย เชี่ย ทางการว่ะ ปักไฟให้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยว monster มันเกิด EP แรกก็ลงทำไป โอ้โห โอเค very good เฮ้ย ใครวะ ตับ ตับ ปิดน้ำด้วย หนึ่ง step อีกหนึ่ง step ก็ ปักทอด ชิปหายแล้ว เฮ้ย เห็ด ทางแยกว่ะ ทางนี้ก่อนวะ เอ้ยไฟหมด ไฟหมดไฟหมด เหี้ยไฟต้องครับ โอ้ไฟต้องครับด้วยวัชพืช โอ้มีสติ๊กแค่อันนี้เอง โอ้ยโอ้โหไม้ก็หมดอ่ะ ไม้นักหนา โอ้ ว้าว อย่างนี้ ผมไม่ไปทางนั้นก็ได้ครับ ขอยืมท็อตหน่อย เพราะกูจะไปทางนู้นแทน นี่นี่นี่เอามาดิมาดิ ว้าวเจอแร่ด้วย ว้าวไม่เกิด ตัดไฟดิวิ ไม่มีใครจำสแกร์กูนะไอ้สัส ข้อหลักก็คือวางไก่ไม่ค่อยได้ นี่ปิดน้ำเลย ปิดน้ำเลยครับขุดแร่ก่อน ฐานนี่เอ้ยจำเป็นนะต้นเกมอะ ต้นเกมฐานจำเป็นมากเลย ถ่านเอาถ่านมา เอาถ่านมาให้กู เอาถ่านมาไอ้วิน ช้างกูอยู่ไหน โอเค ได้เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เพราะทัดเราหมดแล้ว ทัดนอนหมดอ่ะ เดี๋ยวกูเปิดเซิร์ฟให้คนอื่นเล่นด้วยวะ ได้ช้าแล้วไปแล้วจ้า ขึ้นแล้วจ้า เอาพี่ โอ้ว้าว ขุดบันไดก็ดี โอ้ได้ทองแดงมา ได้ทองแดงมา จะขึ้นยังไงครับเนี่ย กูต่ออีก ใช่ไหม โอเค โอเคลำบากเหลือเกิน โอเค เราก็ ก็ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมนะครับ บ๊ายบาย EP หน้าเดี๋ยว ทำอะไรให้ดู บ๊ายบาย